จะเป็นยังไงนะครับเมื่อผมได้เล่นกับ creator แล้วเขามากับชุดใหม่ ผีจารชนคนปล้นโลกนะทุกคน และนี่ก็คือชุดใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง ธันวาคมนี้นะทุกคน แน่นอนครับผมคลิปนี้ก็เป็นการดันแต้มนะครับผมรหัสลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือเราได้เล่นกับ creator นั่นเองนะครับผมก็คือรหัส เอ็ม บู นั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วจังหวะนี้ผมก็เลือกที่จะเก็บปืนก่อนนะทุกคนแล้วก็มีศัตรูอยู่ด้านหน้าทุกคนผมก็เลือกที่จะพุ่งไปนะครับผมแล้วก็กระโดดอัดตัวเหลืองเตอร์สุดท้ายศัตรูก็ขึ้นโซเนียผมก็ตั้ง ice wall ไปก่อนหนึ่ง step นะครับศัตรูก็น็อกดาวน์ไปแล้วมีเพื่อนศัตรูวิ่งมาช่วยแบบนี้ผมก็อัดตัวเหลืองเตอร์ไปสุดท้ายก็โซเนียสองนะทุกคนผมก็ได้มาสอง kill นะครับผมและจังหวะนี้ทุกคนมีศัตรูนะครับผมกำลังยิงอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็เลือกที่จะยิงลมโชว์เป็น step หลังจากนั้นผมก็เข้าชาร์จเลยนะครับผมก็อัดตัวเหลืองเตอร์ไปสุดท้ายขึ้นโซเนียครับผมแต่ผมพลาดนะทุกคนโดนยิงสวนกลับมาทำให้ผมแพ้ทุกคนผมก็น็อกดาวน์ไปแล้วเพื่อนก็เก็บมาหมดตี้กันเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากที่ตี้ผมเก็บไปหนึ่งตี้ทุกคนก็อยากจะถามทุกคนนะครับผมชุดใหม่ที่ได้เข้ามาทุกคนเร็วนี้ก็คือชุดผีจารชนทุกคนคนปล้นโลกสวยหรือเปล่านะทุกคนคอมเมนต์บอกในคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับผมว่าผมยังรับปั๊มแรงอยู่นะทุกคนใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักแอปฟ้าตำนานสายฟรีได้เลยนะทุกคนและจังหวะนี้ทุกคนก็นัวมากนะทุกคนศัตรูก็ขึ้นมาโถมนะครับตอนนี้เหลืออยู่หกคนนะครับก็คือตีผมเหลือสองคนนะครับผมแล้วศัตรูมีอยู่สี่คนผมอัดตัวเหลืองเตอร์ไปแล้วดาวไปหนึ่งนะทุกคนและจังหวะนี้ผมหลบกระสุนไม่ทันสุดท้ายผมแพ้นะทุกคนหมดตี้นะครับผมได้ที่สองเฉยเลยนะครับผม